นาทีเลิกลั่ก พิธาแอบส่งซิกกลางรายการให้สรยุทธหลังไปเจอแอฟ ทิมพิธาหัวหน้าพรรคก้าวไกลไปออกรายการเรื่องเล่าเช้านี้โดยมีสรยุทธไบรท์พิชยทัน เป็นผู้ดำเนินรายการว่าเรียกเรตติ้งรายการถล่มทลายไลฟ์สดแทบแตกมียอดคนดูหลักแสนเลยทีเดียว ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ของรายการช่วงหนึ่งในรายการสรยุทธเหมือนรู้อะไรมาแซวทิมพิธาหลังไปเจอแอปทักษอร ชาวเน็ตตาดีเห็นยิ้มยิงฟันแอบส่งซิกกลางรายการ โดยบทสนทนาได้กล่าวว่าสรยุทธตอนนี้วันหยุดคุณหยุดไหม ทิมพิธาไม่ค่อยได้หยุดครับส่ายหัวยิ้มสรยุทธแอบไปไหนไหมบางทีเงียบเลยนะทิมพิธาแอบไปไหนครับพี่ยิ้มยิงฟันสรยุทธไปงานลูกไง ทิมพิธาอ๋อครับลากเสียงยาวยิ้มสรยุทธหรือไปไหนทิมพิธาก็ไปงานลูกครับสรยุทธอึ้งงงด้านชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์แซวว่าครูคะดชพิธาส่งซิกให้ดชสรยุทธไม่ให้บอกเพื่อนค่ะ คุณสรยุทธและคนในวงการบันเทิงรู้หอมอดอว่าเป็นใคร พิธามีพิรุธและมีพี่แอฟพ่อเลิกลากมากเพราะพ่อรู้ว่าจะแซวอะไรแต่เราเชื่อว่าต้องเกี่ยวกับแอฟ ไม่ใช่แม่ของลูกเพราะไม่งั้นไม่เขินขนาดนี้หรอกและอื่นๆ ติดตามข่าวสารความบันเทิงเพิ่มเติมฝากแฟนๆให้กำลังใจแอดมินและกดติดตาม SBB Daily ขอบคุณมากสำหรับการรับชม